การบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในประเทศไทย ซึ่งการแก้ไขปัญหาการบุกรุกมีหลายวิธีด้วยกัน โดยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ นอกจากการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดแล้ว การบริหารจัดการเพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาชนบทก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์ได้อย่างสันติวิธี ทั้งยังช่วยลดความขัดแย้งระหว่างภาครัฐกับประชาชน ดังกรณีของควนท่าสำเภาสาธารณประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์ในตำบลชัยบุรีและตำบลลำปำจังหวัดพัทลุง ซึ่งถูกกลุ่มชาวบ้านจำนวนมากบุกรุกเข้าไปจับจองถือครองทำประโยชน์ในที่ดินเพื่อสร้างเป็นที่ทำกินมากกว่า 3,500 ไร่ มานานกว่า 10 ปี ประชาชนในพื้นที่จึงได้ยื่นร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้แสวงหาข้อเท็จจริงกรณีหน่วยงานของรัฐในจังหวัดพัทลุงละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงควนท่าสำเภาสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินที่จัดให้หรือสงวนไว้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่และประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าจังหวัดพัทลุงองค์การบริหารส่วนตำบลชัยบุรีและองค์การบริหารส่วนตำบลลำปำได้จัดทำโครงการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ตามหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเลขที่พท0243 โดยได้ดำเนินการสำรวจและรังวัดวางผังแนวเขตพบผู้ครอบครองที่ดินจำนวน 420 ราย 589 แปลงจังหวัดพัทลุงจึงได้รายงานผลการดำเนินการไปยังกรมที่ดินเพื่อเสนอไปยังกรมป่าไม้ซึ่งเป็นเลขานุการคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเพื่อกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายในการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ต่อมาคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินได้กำหนดให้ที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงควนท่าสำเภาสาธารณประโยชน์เป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลปีงบประมาณพ.ศ. 2565 และมอบหมายให้กรมป่าไม้แจ้งให้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจังหวัดพัทลุงทราบเพื่อพิจารณารายละเอียดข้อมูลขอบเขตพื้นที่ดำเนินการและข้อมูลผู้ครอบครองที่ดินที่หน่วยงานเจ้าของพื้นที่สำรวจไว้แล้วก่อนนำเสนอให้คณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินพิจารณาต่อไปอย่างไรก็ตามเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนผู้ตรวจการแผ่นดินได้เสนอแนะให้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเร่งรัดการพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ในที่ดินที่มีการบุกรุกเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทให้แล้วเสร็จโดยเร็วและจัดสรรงบประมาณมาดำเนินโครงการพร้อมแจ้งผลการวินิจฉัยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อดำเนินการต่อไป
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน